สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ปุ๊กลุก รุดพึ่ง ปอท ปมถูกแฮ็กไอจี ก่อนกู้คืนได้ประกาศตามล่าคนทำมารับโทษ หลังจากถูกมิจฉาชีพแฮ็กเอาบัญชีอินสตาแกรมที่มีคนติดตามถึงหลักล้าน ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล โดยมีหนุ่มคนสนิทไม้ภัทรเดชรีบออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมต่อว่ากลุ่มที่แฮ็กไอจีอีกด้วย ซึ่งล่าสุดวันนี้ นางเอกสาวดังปุ๊กลุกเดินทางเข้าพบ ร้อยตำรวจโทหญิง ปวริศา ศรีกาญจนากาศ รองสว.สอบสวน กก.3 บก ปอท.โดยปฏิเสธไม่ขอเปิดเผยข้อมูล ที่มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเดินทางกลับเมื่อเวลา 13:15 น.ที่ผ่านมา ซึ่งตำรวจปอท.สามารถช่วยกู้คืนได้ในเวลาต่อมา โดยหลังกู้คืนไอจีกลับมาได้สาวปุ๊กลุกก็ได้ลงภาพที่เดินทางเข้าพบตำรวจไซเบอร์พร้อมแคปชั่นว่า วันนี้เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีที่กองบังคับการปราบปราม การกระทำอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กำลังลำดับอธิบายเหตุการณ์ให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง พี่อัมโทรมาหาบอกว่าได้เบอร์พี่ที่สามารถช่วยเหลือได้แล้ว ไม่นานก็สามารถกู้กลับคืนมาได้ หลังจากที่ห่อเหี่ยวหัวใจไปหลายๆวัน ซึ่งในส่วนของแฮกเกอร์ต่อให้อยู่ประเทศไหน จะตามล่าตัวมาดำเนินคดีให้ได้ ต่อให้ต้องจ่ายเงินส่วนตัว ตามล่าก็จะทำทุกวิถีทาง มันไม่ใช่ครั้งแรก ที่คนไทยเคยโดนทำแบบนี้ แล้วก็ลอยนวลกันมาเยอะ เพราะการตามคนร้ายข้ามประเทศมันยาก แต่จะทำไม่ปล่อยให้คนชั่วมีที่ยืน สงสารคนอื่นที่เขาโดน คนแฮกก็แฮกไปสิ เขาสร้างไอจีกันมาตั้งนาน ใช้ความรู้ของตัวเอง ทำร้ายคนอื่นแบบนี้ควรต้องรับโทษกันบ้าง แฮชแท็ก ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยเหลือจริงๆค่ะ